อ่ะมาแล้วครับผมสามร้อยวิวมาช่องสองแบบนี้วิวมาช่องสอง สามร้อยสวยๆช่องสามวิวมาวิวมาอีกห้าร้อยยี่สิบวิวมาช่องสองอีกสี่ร้อยครับผมโอ้โห
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกันอีกแล้วกับช่อง Jackpot Win นะครับผมวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยกับเกมสาวถ้ำนะครับผมมาด้วยทุนสองร้อย bet ยี่สิบนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับดอกแรกก็ไม่มีอะไรนะผมดอกที่สองก็ยังเงียบอยู่นะครับผมมาดอกที่สามมาแล้วหกบาทนะครับผมน้อยๆแต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบไปเลยครับผมมากับวิวช่องที่สามมาอีกสามร้อยหกสิบครับผมเปิดหัวมาก็สวยงามได้ big win ไปเลยนะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมขาประจำของเราอยู่แล้วนะครับมาดูว่าวันนี้เราจะแตกกันที่เท่าไหร่นะผมเป็นหกร้อยเก้าสิบหกนะผมมาเพิ่ม bet กันสักหน่อยนะผมเป็นสี่สิบครับลุยกันต่อเลยครับผมเงียบครับผมหลังเพิ่ม bet ก็จะเงียบบ้างอะไรบ้างก็อย่าเพิ่งไปกลัวนะผมไปครับผมกดกันไปยาวๆนะผมวันนี้มาแปดบาทนะผมน้อยมากๆเลยครับกดต่อไปผมมาอีกสามสิบหกนะครับผมมาอีกไหมมาอีกสี่สิบแปดเป็นเก้าสิบหกนะครับผมมาอีกแปดสิบโอ้โหเป็นสองร้อยสี่สิบหกแล้วครับมาอีกไหมมาอีกสามร้อยยี่สิบครับมาไหมครับโอ้ไม่มาแล้วนะผมแต่ก็รวมกันเป็นหกร้อยเก้าสิบแปดนะผมเป็นพันสองแล้วตอนนี้โอ้โหเกมเร็วมากๆนะผมแตกเอาแตกเอาเลยครับผมคลิปนี้มาเพิ่ม bet เป็นหนึ่งร้อยไปเลยครับกดได้สิบสองครั้งนะครับผมถ้าไม่ได้อะไรเลยเรามาวัดดวงกันหน่อยครับผมผมต้องการที่แบบให้มันแตกเร็วๆนะผมก็เลยเพิ่ม bet แบบเร็วๆไปเลยครับผมวัดดวงเลยครับหมดคือหมดครับอ่ะยังนิ่งอยู่ครับเหลือเจ็ดร้อยนะครับตอนนี้นิ่งครับผมอ่ะยังนิ่งอยู่นะผมเหลือห้าร้อยแล้วอ่ะมาแล้วครับผมสามร้อยวิวมาช่องสองแบบนี้วิวมาช่องสอง สามร้อยสวยๆช่องสามวิวมาวิวมาอีกห้าร้อยยี่สิบวิวมาช่องสองอีกสี่ร้อยครับผมโอ้โหแตกยาวๆนะผมมารวมเป็นพันห้าร้อยสามสิบห้านะเป็นสองพันแล้วนะผมมาเพิ่ม bet ยัดไปเลยนะเป็นสองร้อยไปเลยครับผมมาวันนี้แบบจัดยาวๆนะผมไปลุยครับนิ่งครับผมอ่านิ่งครับก็ยังนิ่งอยู่นะผมได้น้อยมากๆครับแปดสิบครับเราต้องการแตกใหญ่ๆนะครับผมถึงได้กดสองร้อยนะผมไม่งั้นเราคงไม่กล้ากด bet สองร้อยนะผมจะจับปลาใหญ่เราก็ต้องใช้เหยื่อที่ใหญ่เหมือนกันนะผมมาหนึ่งร้อยเก้าสิบครับมาครับผมแปดสิบครับมาเป็นสองร้อยสี่สิบครับเรื่อยๆนะผมเหลือเหลืออยู่หกร้อยอ้าว scatter จะมาหรือเปล่า scatter โอ้โหนิ่งครับผม scatter ครับช่องสุดท้ายครับผมถ้าเข้า scatter bet สองร้อยบอกเลยว่าสุดไม่มานะผมได้ลุ้นต่อครับผม มาไหมมาไหมมาโอ้โห scatter มาแล้วผมมาครับผม scatter ครับผม bet สองร้อยครับผมลุยครับผม ไปครับ สิบครั้งครับผม เหลือแปดแล้วครับตอนนี้มาสวยมาดูครับผม scatter bet สองร้อยนี่ไม่ได้เข้าง่ายๆนะผมนานๆนะผมจะเข้าทีก็มาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะผม จะเป็น scatter ปลอมหรือเปล่านะผม เหลือห้าครั้งสุดท้ายยังไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้ โอ้โหสามครั้งสุดท้าย อ่ะมาแล้วแปดร้อยสี่สิบ combo ไหม ไม่ combo ด้วยครับผมสามครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โหนิ่งเลยอะไรครับเนี่ย scatter มาครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับพอได้อยู่ครับ โอ้โห scatter เร็วมากๆเลยครับหมดแล้วครับผม โอ้โหอุตส่าห์เข้า scatter สองร้อยนะ bet สองร้อยอ่ะ ได้กลับมาแค่ สามพันสามร้อยสี่สิบ ครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผมสำหรับการเข้า scatter bet สองร้อยนะผม ผมว่าวันนี้แบบดูไม่ดีแล้วนะผมมาคลิปนี้ก็ขอจบเร็วหน่อยนะเพื่อน ทุนสองร้อยครับผมแตกไป สามพันเก้าร้อย เอาแค่นี้ก็พอนะผมเข้า scatter ตั้ง bet สองร้อยครับแต่ได้มันน้อยมากๆเลยผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมพอได้เงินใช้ไปวันๆนะผมส่วนใครที่ต้องการเล่นก็ไปหาเล่นได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ